สามรสสดชื่นนะครับกับสควอชใหม่ สาม ตัวนะครับ จะมีวิธีชงยังไงนะครับ ไปดูกันเลย กับสควอชสามตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนชงเมนูพื้นฐานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ กับสควอชรสส้มนะครับ จะมาเป็นเมนูกาแฟส้มนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เทสควอชส้มลงไปนะครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุกก็ได้นะครับ หกสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตั้งพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ใช้ไซรัปกาแฟหรือว่ากาแฟสดก็ได้นะครับ ในสัดส่วน สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ รวมกับน้ำเปล่าก็เป็น เก้าสิบ มิลลิลิตร ครับ สัดส่วนกาแฟอื่นๆนะครับ รวมน้ำเปล่าด้วยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร นะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นเราก็เทส้มลงไปในแก้วก่อนเลยนะครับ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทกาแฟลงไปนะครับบนหลังช้อนนะครับ เพื่อให้แยกชั้นกันสวยๆด้วย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูกาแฟส้มคลาสสิกนะครับ สควอชตัวต่อไปนะครับเป็นสควอชบลูฮาวาย เทสควอชเลย สามสิบ มิลลิลิตร ลงในแก้วได้เลย ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ แล้วก็เตรียมโซดาเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็จะเป็นสัดส่วนพอดีแก้วเลยนะครับ เทลงไปเบาๆนะครับ ก็จะเป็นชั้นสวยๆแบบนี้ครับ ก็จะได้เมนูนะครับบลูฮาวายโซดาครับ สควอชตัวสุดท้ายนะครับ สควอชรสมะม่วงนะครับ อันดับแรกนะครับ เทน้ำแข็ง หนึ่ง แก้วครึ่งครับ ลงในเครื่องปั่นได้เลย เทสควอชมะม่วงลงไปนะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ตามด้วยน้ำเปล่า หกสิบ มิลลิลิตร ปั่นได้เลยนะครับ สามารถใส่ผงสมูทตี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เทใส่แก้วได้เลยนะครับ ตกแต่งสักหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูสมูทตี้มะม่วงครับ เป็นไงบ้างครับกับสควอชตัวใหม่นะครับ เมนูชงก็ง่ายๆนะครับ อยากให้พวกเราชงเมนูไหนในคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ